สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ วันนี้ก็อยู่ในสวนบอนสีนะคะ วันนี้จิมจะมาพาเพื่อนๆนะคะ แยกบอนสีปลูกบอนสีนะคะ ปลูกบอนสียังไงนะคะ ให้ ให้ขายง่ายนะคะ ได้ขายเร็วแล้วก็ลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าสนใจง่ายนะคะ คือมองแล้วอยากได้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้จิมได้เอาต้นไม้ออกไปขายนะคะ มีงาน ประจำหมู่บ้านนะคะ งานเป็นงานจัดบูธนะคะ จิมก็เลย ได้มีโอกาสเอาบอนสีไปขายนะคะ รู้สึกว่าลูกค้าจะชอบมากสนใจมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บอนสีจิมมันมันเป็นหัวใหญ่เนาะหัวเกแล้วมันจะกัดสีมาเลยที่จิมเคยให้เพื่อนๆดูนั่นแหละค่ะ จิมเอาไปก็ลูกค้าก็จะชอบมากนะคะ เดี๋ยวจิมจะมาทำวิธีทำนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงที่เราจะได้ขายง่ายขายเร็วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆบอนสีที่จิมบอกว่าขายดีนะคะ เพื่อนจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจะกัดสีแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจิมขายนะคะ กระถางประมาณนี้จิมขายห้าสิบบาทนะคะเนี่ยยกไปทั้งกระถางเลยนะคะ จิมขายนะคะนี่บอนสีก็จะประมาณนี้กัดสีมาลูกค้านี่ เพื่อนๆต้องบอกว่าแย่งกันเลยนะคะใส่ถุงแทบไม่ทันนะคะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้เลยเดี๋ยวจิมจะมาปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะว่า อาจะได้แบบนี้เลยยังไงนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าถามหานะคะ จิมใส่สลิงไปขายนะคะ ใส่กล่องลังไปนะคะ แล้วก็ใส่สลิงไปนะคะเพื่อนๆขายดีมากค่ะเพื่อนๆนี่ลูกค้าชอบนะคะ บอกว่าทำไมที่บ้าน ไม่กัดแบบนี้นะคะ ที่จริงจิมเอาไปขายนี่ลูกค้ามีแล้วนะคะ แต่ที่บ้านเขาจะเขียวนะคะ เขาไม่กัดนะเขามาเห็นของจิมเขาก็ซื้อไปอีกค่ะ จิมเอาไปนึกว่าจะขายไม่ได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวจิมจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะทำวิธียังไงให้มันได้ขายเร็วนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจิมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่คือบอนสีที่จิมฝังหัวไว้นะคะ ที่เป็นหัวแล้วนะคะ จิมไม่ได้ผ่านะคะ คือจิมไม่มีเวลาผ่าจิมก็เลยฝังหัวไว้นะคะ น้องก็จะเตกหลอดออกมาประมาณนี้เลยนะคะ นี่นี่เป็นหลอดบอนสีอีเหนานะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เนี่ยจิมจะฝังฝังไว้ที่จิมเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝังไว้จิมจะงัดมาปลูกใส่กระถางนะคะ เพื่อนๆเนี่ยได้ขายเร็วนะคะ คือลูกค้าเห็นอย่างนี้นี่อยากได้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย หลอดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ จิมก็ไปงัดมานะคะ ที่จิมฝังฝังไว้ตามกระถางนู่นกระถางนี่นะจิมเอาไปเปะเปะไว้นี่น้องออกมาอย่างนี้นะคะ เราเอามาปลูกลงกระถางอ่าอย่างนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยกระถางอย่างนี้นะคะ เนี่ยกระถางเก่านะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ อ่าสำหรับกระถางเก่านะคะ มีบอนสีอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจิมจะบอกนะคะ เนี่ย มันจะกลายเป็นดินหมดสภาพนะคะเพื่อนๆบอนสีอยู่ในนี้นะคะ เป็นหัวนะคะ เนี่ยยังมีโผล่มาเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็ อ่าดินมันหมดสภาพนะคะเขาเรียกว่า ดินหมดสภาพกลายเป็นโคลนนะคะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หมดสภาพกลายเป็นโคลนมันจะเป็นแบบนี้นะคะดินตอนเราใส่ไปมันจะเป็นหยาบๆเนาะทีนี้มันอยู่นานๆไปมันกลายเป็นโคลนงี้เขาเรียกดินหมดสภาพนะคะเพื่อนเราต้องเปลี่ยนนะคะทีนี้น้องยุบไปน้องก็จะไม่มีรากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ที่จิมเอามาเปะๆไว้ตามมา ตามกระถางนะคะที่เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นหัวๆนะคะแล้วทีนี้น้องก็โผล่มาแบบนี้นะคะเนี่ยเนี่ยหัวแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเราก็นำมาล้างนะคะเพื่อนๆนำมาล้างน้ำนะคะเนี่ยรากน้องจะไม่มีนะจะเป็นสีดำเดี๋ยวจิมจะล้างน้ำให้ดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะล้างน้ำดูอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นหัวบอนสีแบบนี้นะคะเราเรานำไปปลูกใหม่นะคะให้น้องโผล่มานะคะอันนี้จิมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะถ้าเป็นอีหนาวก็ดีนะเนี่ยเขี้ยวนี่เราไม่ได้ผ่านะคะเราจะต้องการให้มันกัดสีแบบนี้เลยนะเราจะเอาไปปลูกใหม่เลยนะคะเพื่อนปลูกใหม่เลยค่ะล้างนะคะแล้วเราก็เอาออกนะคะจากกระถาง อ่าที่มันหมดสภาพแล้วนะที่มันเสื่อมสภาพแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราโคะเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ดินนี้ก็ใช้ได้ค่ะแต่เราต้องไปเอาปุ๋ยหมัก ปุ๋ยที่เราผสมใบไม้ไว้นะคะขี้ควายไว้มาผสมใหม่นะคะพวกถ่านพวกผงถ่านนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ้ามีน้ำหมักก็เอามารดด้วยนะคะ พวกน้ำหมักพวกน้ำปุ๋ยก็เอามาใส่ให้มันเปียกเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย บอนสีก็มีอยู่ในนี้นะคะเขายุบไปนะคะ นะเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะนี่ค่ะ มีนะคะเพื่อนๆมีนะคะ เราก็นำมาล้างนะคะ ล้างก่อนค่ะให้เขา รู้สึกว่าเออได้เปลี่ยนเขานะคะนี่ค่ะ หัวบอนนะคะเอาออกเลยนะคะเพื่อนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยค่ะ นะ เดี๋ยวจิมจะทำให้ดูนะคะเพื่อนๆจะได้ จะได้ขายเร็วนะคะเพื่อน จิมนะตอนแรกจิมว่าเคยบอกเพื่อนๆอยู่ถ้าขายไม่ได้จิมก็จะปลูกตามบ้าน นะคะนี่เพื่อนๆอ่าดินมันจะเป็นโคลนนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยดินมันจะกลายเป็นโคลนนะคะอย่างนี้นะคะมีไส้เดือนด้วยนะคะ เนี่ย นี่ ขออนุญาตนะคะ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเนี่ยดินมันเป็นโคลนแบบนี้เลยมันจะหมดสภาพนะคะเพื่อนๆต้องผสมใหม่นี่ขนาดจิมวาง อิฐบล็อกโอบวางกระเบื้องยังมีไส้เดือนเข้ามาอยู่นะแสดงว่าดินสมบูรณ์มากนะคะเพื่อน ค่ะเราก็รื้อออกเลยนะคะ กระถางไหนที่มันต้นเล็กๆอย่างนี้รื้อออกเลยค่ะ เนี่ย เอาไปไว้กระถางเล็กนะคะให้เขาโตถึงจะย้ายมากระถางใหญ่นะคะคือเขายุบไปเขามีหัวอะไรแต่เขายุบไปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราเปลี่ยนกระถางรุ่นนี้ไว้นะคะ รุ่นนี้นะคะ เปลี่ยนเอาไว้นะคะ เปลี่ยนเอาไว้ก่อนนะคะรอจนเขายุบมีหัวนะเราจึงมาเปลี่ยนแบบนี้ทำแบบนี้หมุนหมุนเวียนไปค่ะเพื่อนๆนะคะนะตอนแรกจิ๋มก็นึกว่าจะขายไม่ได้นะคะ ปรากฏว่า ถึงยังไงต้นไม้ก็ขายได้ค่ะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยมีมีไส้เดือนด้วยนะคะ นี่ค่ะไส้เดือนนะ เนี่ยตัวไส้เดือนค่ะ นี่ค่ะ นะดินที่จิ๋มใช้นะคะ เดี๋ยวไปผสมใหม่นะคะ เอาขี้เอาขี้ควายเอาปุ๋ยขี้ควายปุ๋ยหมักที่จิ๋มทำนั่นแหละเอามาผสมใหม่นะคะ ครับเพื่อนๆเรา เราก็ผสมดินใหม่แล้วนะคะ เอาดินเอาดินใบไม้นะคะ ดินใบไม้ดินขี้ควายที่เราหมักไว้นะคะ เป็นกองกองอ่ะที่จิ๋มเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูอ่ะ เอามาผสมใหม่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือนะคะ ต่อไป นะคะ เราก็เอามาปลูก เอาหัวพวกนั้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ เอาหัวนะคะที่ได้นี้นะคะ จะใช้เวลาไม่นานนะคะเพื่อนแล้วแตกหลอดมานี่ขายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าจะชอบเป็นแบบนี้มากกว่า คือเอาไปแล้วมันสวยเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เวลารอนะคะ นี่ฝังไว้อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ รากเขาก็มีแล้วเนาะหลอดเขาก็มีพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆเขาเตกมาขาวจั่วเลยค่ะ นี่ค่ะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย คือเขายังไม่รู้ตัวละค่ะ เนี่ยเขาโผล่มาเขาก็ พร้อมเลยนะคะ เนี่ยพร้อมจะแตกหลอดเลยเนี่ย เราปลูกอย่างนี้เลยนะคะ อ่า ค่ะเพื่อนๆนี่อีกกระถางหนึ่งปลูกแยกเลยนะคะ ปลูกแยกเลย แล้วเพื่อนๆก็เอาน้ำอ่านั่นแหละน้ำปุ๋ยที่จิมบอกอ่ะเอาไปรดเลยนะคะโตไวนะคะ น้ำปุ๋ยไข่ นี่ค่ะเพื่อนๆวางอย่างนี้เลยนะคะ ปลูกเลย พร้อมจะโผล่มา อยู่แล้วนะคะเพื่อนนี่หลอดพร้อมจะโผล่มาแล้วนะหลอด ค่ะเนี่ย เขายังไม่รู้ตัวเลยว่าย้ายเขานะคะ เพราะว่าเขายังไม่แตกหลอดนะคะ อ่าเนี่ย ส่วนพวกนะคะ ส่วนพวกที่เรารื้อมานะคะเพื่อนๆ ก็ฝังไปใหม่นะคะนี่ฝังลงดินไปใหม่นะเขาก็จะ เพื่อนๆไม่ฝังลงกระถางก็ไปฝากไว้ตามไหนก็ได้ค่ะ ตามกระถางนู่นนี่นั่นก็ได้เดี๋ยวเขาโผล่มาก็เราค่อยงัดมาปลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆนะ ค่ะเพื่อนๆจิ๋มจะงัดหัวนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะถามว่างัดทำไมไว้ให้มันเป็นกอเป็นอะไรไปนะเป็นกอใหญ่ๆสวยๆจิ๋มมีเยอะแล้วนะคะสำหรับอีเนาหน้าบ้านก็กอใหญ่มากนะคะจิ๋มมีเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจิมมีกอนี้นะคะ ที่ให้เพื่อนๆดูบ่อยๆนะคะกอใหญ่มากมีทั้งหมดสี่หัวนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เตกลูกเตกหลานออกมาชนิดที่ว่านะคะ เยอะมากนะคะ จิมมีกอนี้แล้วนะคะ จิมก็เลยที่เหลือจิมก็อยากจะเบ่งนะคะ หารายได้นะคะนี่ค่ะ กอใหญ่มากนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ทางนู้นอีกกระถางหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เมื่อคนที่เขาไม่ยังไม่มีเหมือนเราเขาก็อยากได้เขาก็ชอบนะเหมือนเราเนาะเราก็สามารถเอาแบ่งปันหารายได้ได้นะคะ อ่านั่นแหละค่ะเพื่อนๆจิมมีเยอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้ก็กอใหญ่มาก แล้วก็มีหลายหัวมากนี่ค่ะ กระถางนี้นะคะ กระถางมังกรนี่นะคะ นี่ค่ะ จิมมีเยอะมากก็เลย ที่เหลือจิมก็ทำการหารายได้เลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> ลูกค้าบอกว่าจะมาอีกนะคะ จิมจะทำรอนะคะนี่จิมก็จะงัดนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ งัดออกไปเพื่อที่จะ นี่ค่ะ จิมฝังแค่ฝังไว้นะคะ มันเป็นหัวจิมแค่ฝังไว้แค่นั้นเองนะคะ เนี่ย คือเขาจะพอใจที่เขาได้แบบหัวแบบนี้ไปนะคะเราก็เอามาปลูกใหม่เลยค่ะ ใส่กระถางเลยค่ะเพื่อนๆขออนุญาตหมุนกล้องนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย กล้องหงายเงือกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ดินเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะจะเราจะได้ความรวดเร็วนะคะ ในการเด็กบอนสี สวยเร็วนะคะ แล้วก็ได้ขายเร็วนั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้เลย ถ้าเพื่อนๆมีต้นที่มีหัวแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่หัวใหญ่มากค่ะ ถ้าไม่มีใครมาซื้อนะ ยิ่งดีนะคะเพื่อน คือเขาออกหลอดมาเขาก็จะมีลูกมาด้วย เราแงะนะคะ เราแงะหน่อแยกเลยค่ะเพื่อน ทีนี้ก็เขาจะกลายเป็นหลายต้นแล้วทีนี้แล้วก็รอวันให้เขายุบนะคะ <laughs> แล้วเขาก็จะมีหัวทีนี้แหละนะคะ ขาวโพลนเลยค่ะ ออกมาก็จะเป็นขาวโพลนเลย ทีนี้เพื่อนๆมีงานเทศกาลอะไรนะคะ ขนไปเลยค่ะเพื่อนๆนะ มันยังไม่มีคนมีหมดหรอกบอนสีนะจิมขายกระถางละห้าสิบพอแล้วค่ะเพื่อนๆนะ <laughs> นี่ค่ะ นี่เลยนะ ได้สามกระถางแล้วนะคะเพื่อน นี่ค่ะ จิมจะงัดออกให้หมดเลยนะคะ แล้ว จิมจะงัด ขออนุญาตนะคะเพื่อน <laughs> หมุนไปหมุนมา จิมจะงัดอันนี้ออกให้หมดเลยได้ประมาณสามต้นนะคะ เนี่ย แล้วจิมก็จะเอาอันนี้ฝังลงไปคืนนะคะ ฝังลงไปใหม่ให้เขาโผล่มาอย่างนี้ใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ จะทำอย่างนี้หมุนเวียนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะงัดอันนี้กันนะคะ อันนี้หัวใหญ่มากค่ะ แล้วจะแงะออกเลย แงะเป็นหน่อออกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นหัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่นี่เราก็คือเอ่อ เรานำไปฝังได้อีกนะ <laughs> เราแงะหน่อออกแล้วเรานำไปฝังให้มันงอกได้อีกนะคะ จิมเนี่ยจะไม่ปล่อยไปทั้งหัวใหญ่นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ เราแค่แงะเอาหน่อนะคะ อ่า นี่เราจะไม่ปล่อยไปทั้งหัว นี่ จิมจะเอาไปวางล่อรากไว้ในน้ำนะคะ หรือจะเอาไปฝังเลยก็ได้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ จิมจะทำอย่างนี้นะคะ แงะนะคะ แงะเอาไปปลูกนะคะ นี่แงะนี่เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆแงะเลย อีเหนาเขาไม่ตายง่ายค่ะนี่ โอ้ไม่ได้ดูกล้องเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ตรงที่มีรากนะคะนี่ได้สองต้นแล้วนะคะ อ๋ออันนี้เป็นต้นจอมนะคะเพื่อน ต้นจอมโอเคนะคะ ไม่เป็นไร นี่เลยค่ะที่เหลือจิมจะผ่าแล้วนะคะรู้สึกว่า จะต้องขยายแล้วค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะแงะเลยนะคะนี่ค่ะ รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้จะต้องขยายอ่ะให้เป็นจอมเลยนะคะเดี๋ยวจิมจะไปเอาปูนแดงมาทาก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเน่าไปก่อนนะคะ อ่ะเพื่อนๆขออนุญาตทาปูนแดงก่อนนะคะเทคก่อนที่จะลงปลูกนะคะนี่ค่ะ ทาไว้นะคะอย่าให้ เป็นเชื้อรานะคะเพื่อนๆโบกไปเลยค่ะ โบกเลย ค่ะ ที่เราผ่าออกจากต้นแม่นะคะส่วนหัวนี้จิมจะเอาไปผ่านะคะ งอกไม่งอกก็ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยผ่าชิ้นใหญ่ๆไปเลย เราก็จะได้อีนาวเขียวมานะคะแล้วก็ต้องใช้เวลานะคะชิ้นผ่า ต้องใช้เวลาให้เขาเป็นหัวอีกนะคะถึงจะได้แบบนี้นะคะเพื่อนมันก็เป็นไปตามนั้นแหละค่ะ อ่านะคะคลิปนี้จะยาวหน่อยเนาะจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่าต่อไปเราก็เอาไปปลูกเนาะสำหรับชิ้นนี้จิมจะไว้ผ่านะคะเพื่อนๆนะ อ่าเพื่อนๆทำการปลูกกันเลยนะคะนี่จิมใส่ดินไว้แล้วนะคะแล้วก็เอามาปลูกกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ทำเวลานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลูกค้ามาก็มาเห็นเลยนะคะยกไปเลยนะคะเพื่อนๆมีรากแล้วค่ะแต่เราต้อง ทำรอนะคะเพื่อนๆถ้าเขายังไม่มายิ่งดีนะคะให้มันแข็งแรง ให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยนะคะ เนี่ย ยกไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นหลอดแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆมันขาวแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีหลอดไปพร้อมนะคะสองหลอดนะ อ่าแล้วก็ใส่ดินนะคะ นี่เลยอันนี้หลอดใหญ่มากเป็นต้นจอมนะคะหลอดจอม เป็นชิ้นจอมนะคะ อ่านะคะเพื่อนๆเนี่ย เอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะนี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อ่า แค่นี้พอนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วหกเจ็ดกระถางนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ อ่าขออนุญาตหมุนกล้องนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้กระถางนี้ที่ว่างเปล่านี้นะคะ เราพรวนดินหน่อยนะคะเพื่อนๆ อ่า ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ จิมยังไม่ได้ไปเอาควายเลยนะ เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้จิมจะไปเอาควายนะคะ อ่า ชิ้นนี้เราล้างแล้วเนาะ เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ บางชิ้นก็จะมีรากออกมาแล้วนะคะ นี่ วางเลยค่ะเพื่อนๆวางเลย เพื่อที่จะให้เขาโผล่มานะคะ ถ้ามีชิ้นไหนไปเจอกระถางไหนยุบอีกเอามาไว้นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราต้องทำหมุนเวียนกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ วางไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาดินนะคะ เพื่อนๆใส่นะคะ ใส่ปุกๆให้ ล่อให้เขาโผล่มานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราต้องทำให้ทันนะคะ ให้ต้อง ทำให้ทันลูกค้านะคะ <laughs> ถ้าเขามาไม่เจอแล้วเราก็อดนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ เราต้องทำไว้นะคะทำไว้เลย ไม่รู้นะคะ ขายได้ไม่ได้เราไม่รู้นะคะ เราปลูกไว้อย่างนี้แหละ จิมถึงบอกว่าปลูก ไปเลยขายไม่ได้ก็ปลูกเอาไว้ไปเลยนะคะ ถึงเวลานะ ถึงเวลานั้นนะเขามาจับเอาไปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แล้วก็รออันนี้โผล่มานะคะ แล้วอันนี้ขายได้เราก็มางัดอันนี้ไปอีกนะคะ ก็เป็นอย่างนี้หมุนเวียนไปนะคะ ถ้าจิมไม่ทำอย่างนี้ไว้นะ วันนี้จิม ไม่ได้ขายนะคะ ดีที่จิมปลูกเอาไว้ก่อนนะ จิมปลูกว่าเออ จิมคิดว่าเออขายไม่ได้ก็ปลูกปลูกไว้นะ จิมคิดอย่างนี้นะก็เลย เป็นอันว่านะ ได้เลยนะคะ เพื่อนๆนี่ได้ตาม เอ่อไม่รู้ไม่ใช่ได้ได้ตามแผนหรอกไม่ไม่รู้ว่าแผนมันเป็นอย่างนี้หรอกทำทำโดนดั้งไปนะคะ แต่มันได้นะคะนี่ค่ะ ได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเพเก้ากระถางนะคะเพื่อน นะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเดินดูตรงไหนมันมียุบมีมีหลอดหลอดตรงไหนก็จะนำมาทำไม่นานเดี๋ยวเขาก็แตกค่ะเนี่ยหลอดพวกนี้นะ เขาแตกแล้วเขาก็ออกรากมาพร้อมนะคะเพื่อนๆเนี่ย นะคะสำหรับวันนี้เนาะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ในสูตรทำให้บอนสีกัดเร็วได้ขายเร็วนะคะ เพื่อนทันใจลูกค้านะคะ มีความดึงดูดลูกค้านะคะอาจิมพูดถูกหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนจิมนะคะค่ำแล้วจิมไปเอาควายนะคะ ต่อไป <laughs> จิมไปเอาควายนะคะ นี่ค่ำแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ ขอบคุณที่มารับชมวิดีโอนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าจิมจะมี ผุดไอเดียอะไรขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวจะนำมาให้มา แชร์นะคะเล่าบอกเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ